สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่ดูคลิป YouTube ในรถบรรทุกอีซูซุป้ายแดงวันนี้นะครับผมก็มารีวิวเรื่องของการเอารถแมคโครนะครับผมลงจากรถสไลด์นะครับ ก็แมคโครคันนี้ก็เป็นของคูโบต้านะครับผม KX นะครับผม 91-3 Super Series 2 นะครับ ก็เป็นรถแมคโครที่ไม่ใหญ่มากนะครับผมก็ใช้ที่กระทัดรัด สำหรับวิ่งในไซต์งาน แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรหรือบางงานสั้นๆนะครับ ก็เอาลงจากรถบรรทุก NQR รถสไลด์ นะครับผมก็เป็นสไลด์ออนที่เอามาใช้เรื่องของการย้าย รถนะครับ บางทีแมคโครรุ่นนี้ก็สามารถใส่ รถเขาเรียกว่ารถ6 ล้อดัมได้เหมือนกันนะครับ อากาศร้อนๆเปรี้ยงๆวันนี้นะครับผม ก็ดูการเอาลงครับ ก็เทคนิคของคนขับก็จะ ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะผมถาดสไลด์ก็จะวางกับพื้น นะครับ ก็เดินไปเรื่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สั้นๆง่ายๆนะครับผมของคูโบต้ามาลงเรียบร้อยแล้วครับผม ก็ถ้าจะย้ายรถนะครับผมถ้ามีรถสไลด์มาช่วยแบบนี้มันก็จะง่ายนะครับผมเราก็เป็นเครื่องมือหรือเป็นอุปกรณ์ทุ่นแรงอย่างหนึ่งได้ รถสไลด์ก็จะเป็นรถที่เอาไว้สำหรับเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายของได้ หรือว่า วิ่งรถตามอู่ต่างๆได้นะครับ เวลารถเสียต่างๆ ก็ถ้าเกิดว่าสนใจ จะสอบถามรายละเอียดนะมันก็สามารถสอบถามได้เช่นเดียวกันนะครับ รถสไลด์มันก็สามารถทำได้ตั้งแต่รุ่น NLR NMR NPR ซึ่ง NPR จะเป็นรถที่ค่อนข้างจะได้รับความนิยมพอสมควรก็คือรุ่นNPR ตัว4เมตร9นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับอู่ที่ทำสไลด์มันก็มีหลายอู่นะครับ อู่แทนทับ อู่สำเริงนะครับผมหรืออู่อื่นๆก็ได้นะครับ ที่ลูกค้าสนใจอยากจะเอาไป ทำรถสไลด์เป็นช่องทางทำมาหากิน แล้วก็เป็นอาชีพเสริม หรือเป็นอาชีพหลักในอนาคตได้นะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรถสไลด์ออนของ อีซูซุนะครับผมซึ่งบางทีลูกค้าหลายท่านก็เอาไปใช้งานได้หลากหลายแนวนะครับผมก็ขอฝากไปด้วยสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับผมที่มารีวิวรถนะครับผม อย่างตัวอย่างนี้ก็เป็นของสไลด์ออนของอู่แทนทัพเอนจิเนียริ่งนะครับ ทีนี้ผมอธิบายสั้นๆนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ดูอยู่ๆก็สามารถที่จะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมก็ขอตัวไว้เพียงเท่านี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ใครจะทำอ่ะ